50แล้วจำนวนคน
ประมาณ500กว่า
ประมาณ500กว่า250ครัวเรือนนี่ตอนนี้อยู่จริงๆเท่าไหร่ฮะ
เนี่ยที่บอกนะคะอยู่จริงๆนะคะออกนอกพื้นที่ก็มีแค่ไม่กี่ครัวเรือนเพราะส่วนมากก็ไปไหนกันไม่ได้อยู่แล้ว
250 เอาแนะนำก่อนครับผู้ใหญ่ชื่อ
ชื่อศิริพร พงษ์อารีค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4ตำบลบ้านเกาะค่ะ
ครับผม ก็250 250เท่าไหร่ละ
100
100อัน
101เหรอ
นี่ก็พอสัก100
ที่น่าจะได้อีก 100
คือเราให้ 100อีก150เราจะขาย
150ถึงไหม เฮ้ยไม่ใช่พี่
อย่าทับถมกันมากกว่านี้เลยน้ำไม่มีใช้ไฟก็ไม่มีใช้
มา กันกี่กลุ่มแล้ว
มีเข้ามาบริจาคกี่กลุ่มแล้วคะ
ยังไม่มีเลยค่ะเราได้รับของบริจาคจากของอบต.กับของจังหวัดแค่2
ครับ
ครั้งเองค่ะ หน่วยงานที่รับปากตามที่ไป
อืม
เหมือนกับแบบไปขอเขาไว้เนี่ยคือเขาไม่สามารถที่จะเอาเข้ามาให้เราได้ตอนนี้เพราะว่าถนนมันเข้าไม่ได้เลย
ครับ ครับ ครับ
จ้ะถนนค่ะ
ของเราก็เรือพังฮะไม่งั้นก็เข้าไปแล้ว
เมื่อกี้จะเอาเรือเข้าไปแล้วเรือเสีย
จ้ะ
ก็เลยต้อง
อันนี้มาจาก ArsaDusit จาก ESU
ดีใจมากเลยค่ะเนี่ยพอได้รับโทรศัพท์น้อง
ESU นี่จะเป็นทีมของ Miracle of Life
จ้ะ อ๋อจ้ะ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์
อ๋อจ้ะจ้ะดีใจมากเลยน้องลูกบ้านโทรไปบอกนะอุ้ยรีบโทรหาเรือเขา
ครับจากกรุงเทพ ครับก็เดี๋ยว
ตอนนี้ลูกบ้าน
เอาให้ได้อีก 150พี่
เขาโทรมาขอน้ำดื่มอะค่ะเขาไม่มีน้ำดื่ม
เดี๋ยว
แล้วข้างในมีผู้ป่วยมีอะไรไหมครับ
กัน ตอนนี้มีผู้สูงอายุอยู่รายหนึ่งที่พิการเนี่ยเขาเราจะเอาออกนอกพื้นที่เนี่ยเราประสานงานไปยังหน่วยงานอื่นเนี่ยอย่างพวกมูลนิธิอะไรเงี้ยคือเขายังไม่มาเข้ามาช่วยเหลือเลย
ครับ
ที่ใส่
คน
เรือวิ่ง
เรือเขาออก
พิการนะฮะ
ได้ไหม
มาได้ไหม
เอาใส่เรือได้ไหมเดี๋ยวเราพาออก
ต้องใส่เรืออย่างเดียวค่ะเพราะ
อ่ะ
ที่เอาใส่เรือออกมาได้ไหมล่ะ
คือหมายถึงว่าจะย้ายจากบ้านของเขาเนี่ยข้ามมาอยู่อีกฝั่งนึงอะค่ะที่บ้านที่เขาพอจะไปอาศัยเขาได้ที่น้ำยังพออยู่ได้อะค่ะไม่ได้ไกล
อีกฝั่งหนึ่งหมายถึงว่าแม่น้ำหรือว่า
จากแม่น้ำคือบ้านของ
ใกล้ๆกัน อ่ะแล้วไม่เอาเรือนี้ขนนะฮะ
มันเล็กไปอะคนพิการค่ะตัวแกใหญ่แล้วไหนจะต้องมีอุปกรณ์ในการนอนการอะไรของแกอย่างเงี้ยค่ะมันลำบาก
อ๋อเหรอ แล้วก็ต้องเอาไปแล้วบอร์ดย้าย
ถ้าได้ก็ดีเลยเนี่ยค่ะ
เรือเล็กก็ได้ถ้าไปแล้วบอร์ดใช่ไหมพี่
น้ำมันเชี่ยวไหม
ถามว่าเชี่ยวไหมคลองเราก็เชี่ยวไม่มากอะค่ะ
ค่อนข้างจะเล็กอันตราย
ไม่เท่าตรงนู้นนะ
ไม่เท่า
อันตราย
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
อันตราย เรือเขาเล็ก
ถ้าช่วยเหลือได้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยค่ะตอนนี้เพราะว่าวันนี้ประสาน
ครับ ครับ
ของจังหวะเรือเราพังอ่ะ
งานให้แกทั้งวัน
เรือพังต้องไปซ่อมเรือก่อน
แต่ทีนี้เราต้องเรามีเบอร์ผู้ใหญ่เนี่ย
ใช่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 
ทีนี้ต้องดูอีกว่าพรุ่งนี้เราจะลงพื้นที่ไหนเพราะพรุ่งนี้เราก็เอาเรือมาอีกคาดว่าเรือเราจะแล้วเสร็จแล้วพรุ่งนี้
ครับ ครับ ก็ถ้าไม่แล้วเสร็จก็อย่าออกเลย
ยังไงเดี๋ยว พรุ่งนี้เรามาเคลื่อนย้ายให้ก็ได้
ครับ
นะฮะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
พรุ่งนี้จะเข้ามาอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ยังไงเรามีเบอร์ผู้ใหญ่อยู่แล้ว
ปั๊ม จ้ะ
ครับ
อันนี้หนูเปิดที่โทรเข้า
ก็เบอร์ที่ผมโทรไป
จ้ะเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยตอนนี้กำลังประสานกับท่านนายกอบต.อยู่ถ้าหากว่าเขาได้เรือให้เดี๋ยวหนูจะโทรบอกแต่ถ้าเขาไม่ได้ก็คือต้องขอความกรุณาจากทางนี้ค่ะ
ครับ ครับโทรบอกฮ่าฮ่าฮ่า ครับ ครับ
ได้
จ้ะ
ก็ช่วยโทรบอกด้วย
จ้ะ
ครับโอเคครับผม